ในวันเข้าพรรษานี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มีอธิษฐานจิตแล้วเปิดไพ่มาได้หนึ่งใบ แล้วก็เป็นใบที่ เหมาะมากกับวันนี้นะคะ เหมาะมากกับวันเข้าพรรษานะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกเกี่ยวกับการกระทำของเรานะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการตัดสินนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับการชดใช้ ไม่ใช่ไพ่ใบนี้ไม่ดีนะคะ ทุกคน เป็นไพ่ที่แนะนำเรา เป็นไพ่ที่เตือนเราอะสมมุติใครที่กำลังทำดีอยู่นะคะ ผลที่ได้ ออกมาดีแน่นอน แต่ถ้าใครที่ทำไม่ดีนะคะ ผลที่ได้ก็ไม่ดีแน่นอน ไพ่บอกเลยทุกคน ไพ่บอกว่าเราทำสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นนะคะ ไพ่แห่งการชดใช้ ถ้าตอนนี้เรากำลังทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันจะดีขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเราทำตัวให้ชีวิตเราตกต่ำ มันก็จะได้ผลอย่างนั้น แล้วนะคะ อันนี้รูปนี้เป็น ทุกคนจะได้รับอิสระนะคะ ถ้าใครที่กำลังพาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ได้แน่นอนนะคะ วันนี้ขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีทุกคนนะคะ มันส่งผลจริงๆนะคะ เราทำสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้น มันเป็นสัจธรรมของชีวิต แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ มาแนะนำว่า วันนี้เริ่มเลยค่ะ เข้าพรรษาแล้วนะคะ ใครที่อยากสวดมนต์มาสวดมนต์กับมี่นะคะ ใครที่อยากทำดีเริ่มเลยนะคะ ผลตอบแทนนะคะ มันจะเป็นอย่างที่เราทำ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีที่มาเจอไพ่ใบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนที่มาเจอมี่นะคะ